แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ถูกขอมาเยอะมากๆเลยค่ะ กับแบรนด์ที่ชื่อว่า Mith นะคะ อุ้ยตื่นเต้นมา สมมุติว่าจัดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม พอดมไปปุ๊บ มีความแบบ Silversparkle ขึ้นเลยเว้ย พอแล้วเดี๋ยวฉันจะน่ากินไปกว่านี้นะ ตัวนี้โน้ตน่าสนใจมากนะคะ เพราะว่า top note นะคะ ไม่มี เออ อุ้ยงงมา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ กลับมาพร้อมกับขอดม ได้ไหมคะ อุ้ย ได้อยู่แล้วสิ ขอดมได้ไหมคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่ทำขอดมได้ไหมคะมานะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ถูกขอมาเยอะมากๆเลยค่ะ คือแบบมีแทบทุกคลิปอะมีคอมเมนต์ขอแบรนด์นี้มาแบบบ่อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้มาแล้วค่ะกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Mith นะคะ อุ้ยตื่นเต้นมาใครรอน้ำหอมแบรนด์ Mith อยู่ติดตามชมได้เลยค่ะ มาพอพูดถึงแบรนด์ Mith นะคะ เขาเป็นแบรนด์ไทยนะคะ แต่ว่าเป็นแบรนด์ไทยที่เราลองแล้วนะคะ ลองหลายกลิ่นมากๆแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันมีความเป็นคุณภาพแบบสูงมากจริงๆนะคะ ในราคาที่ดีมากเป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ กลิ่นเนี่ยกลิ่นดีกลิ่นแพงกลิ่นกระจายตัวดีติดทนดีนะคะ งงมากคือแบบเฮ้ยคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ ในราคาที่แบบดีๆนะคะ ซึ่งเราบอกเลยว่าวันนี้นะคะ มันเป็นนิมิตหมายใหม่ เป็นก้าวใหม่ไปอีกหนึ่งเลเวลนะคะของแบรนด์ Mith นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ออกน้ำหอมมาใหม่นะคะ ซึ่งอยู่กับเราแล้วตรงนี้นะคะ ซึ่งเราบอกเลยว่าน้ำหอมตัวนี้ได้ perfumer ระดับโลกเลยนะคะ มาดีไซน์กลิ่นให้นะคะอุ้ยตื่นเต้นมั้ยอ่ะมาดูกันเลยค่ะ Mith Silversparkle เออ อุ๊ย เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหม ใช่ค่ะ แพ็กเกจใหม่ เออ กล่องไฮโซโก้เก๋มากๆนะคะ ยังไม่พอ ว้าว ข้างในเนี่ยก็เป็นแพ็กเกจใหม่นะคะ ดูสิ สวยงามลักชูไม่ไหว เห็นไหมแบรนด์เขาก็ไม่หยุดพัฒนานะคะ ถึงแบบว่าเออแพ็กเกจเขาก็แบบเฮ้ยขายดีอยู่แล้วนู่นนี่นั่นแพ็กเกจใหม่ เออ แล้วไม่ใช่ใหม่แค่ตัวนี้นะ ตัวอื่นๆด้วยนะคะกำลังแบบว่าเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วนะคะ สวยงามมากเลยเห็นไหมเลอค่าไม่ไหวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากลิ่น Silversparkle ที่ได้ perfumer ระดับโลกเนี่ยมาดีไซน์กลิ่นให้เนี่ยมันจะเป็นยังไงมาเริ่มเลยนะคะ มาเรามาดูโน้ตกันก่อนเลยนะคะของ Mith Silversparkle เนี่ยเขาจะมีโน้ตอะไรบ้างนะคะ Top Note เนี่ยมีเลมอนนะคะ มี Primo Fiori นะคะ ก็คือโทน citrus เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมี Pink Grapefruit นะคะ Coriander นะคะ Aldehyde Cucumber Lime แล้วก็ Juniper Berry นะคะ เปิดมาด้วยโทน citrus เลย แล้วก็มีโทนแบบว่าปริ้งปรุงปริ้งปรุงปริ้งโทนแบบอากงอากาศดูแบบ แบบนี้ในโทนแรกนะคะ ต่อมานะคะ Middle Note เนี่ยก็จะมี Champagne Accord นะคะ มี Lily Iris Rhubarb Rose แล้วก็ Pear นะคะ มีแบบความซ่าๆแบบโอ้ ของแชมเปญด้วยมี floral fruity นิด ๆ นะคะ แล้วก็ base note เนี่ยมี ambroxan white musk oak moss นะคะ sandalwood I S O E super นะคะ อันนี้คือไม่ต้องงงเนาะว่าโน้ตดิว่าอะไรวะ I S O E super มันเป็นกลิ่นสังเคราะห์นะคะ แนว woody ambery นะคะ แล้วก็มี ambrette นะคะ amyl salicylate นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกลิ่นสังเคราะห์อีกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นแนวแบบว่า fresh fruity floral green นะคะ ก็จะบอกเลยนะ กลิ่นสังเคราะห์สองตัวนี้หลายแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แพงๆ ชอบใช้กันมากๆเลยนะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วแบรนด์เขาดูความ luxu อะซึ่งกลิ่นนี้นะคะได้คุณนาตาลีลอสันนะคะ เป็นคนที่มาดีไซน์น้ำหอมให้หรือว่าเป็น perfumer ให้นะคะ ซึ่งคุณนาตาลีลอสันเนี่ยเขามีความแบบคร่ำหวอดในวงการน้ำหอมมากเลยนะ เขาดีไซน์น้ำหอมที่อยู่ในท้องตลาดปัจจุบันเนี้ยกว่า สองร้อย กลิ่นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเออเอากลิ่นที่พอพูดแล้วอาจจะรู้จักกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่างเช่น Bulgari Petite et Maman นะคะ กลิ่นแป้งเด็กในตำนาน Coach Dream Sunset นะคะ กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่เพิ่งออกใหม่ด้วย Dolce Gabbana นะคะ Liberatis นะคะ เป็นกลิ่นแบบแตงโมสดชื่นมาตัวนี้ก็ดังเนาะอุ้ยออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> และเขาก็ยังเป็นหนึ่งในผู้ออกแบบกลิ่นเหล่านี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Giorgio Armani Terra di Gioia ว าย เอส แอล Black Opium กลิ่นแบบอมตะมากไม่ไหวแซว Givenchy Gentleman นะคะ Le Labo Another สิบสอง นะคะ Mugler Alien Goddess นะคะ Parfums de Marly Oriana นะคะ แล้วก็กลิ่นอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ แบบเยอะมากๆนะคะ พอดูจากประสบการณ์ของคุณนาตาลีลอสันแล้วเนี่ย ฉันตื่นเต้นกับ Silversparkle มากๆเลยนะคะ มาดมกันเลยดีกว่าว่าความพรีเมียม ความระดับโลกมันเป็นยังไง ทุกกลิ่นเนี่ยบอกก่อนนะว่าเราลองหมดแล้วนะคะ ทั้งตัวนี้แล้วก็อีกหลายตัวที่เรากำลังจะเจอกันในคลิปนี้นั่นแหละนะคะ แต่ ว้าว <laughs> อืม คือสมมุติว่าจัดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม พอดมไปปุ๊บ มีความแบบ Silversparkle ขึ้นเลยเว้ย โอ้โห เกินไปไหม ไม่เกินไปค่ะ คือเราดมตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นโทนเป็น citrus นะคะ แต่ว่าไม่ได้แหลมบาดนะคะ เป็น citrus ที่แบบมาในเลเวลที่กำลังพอดีพอดีนะคะ แล้วก็มีความทำให้เรารู้สึกถึงความเป็น metallic อ่ะ เออจริงๆอ่ะ มันมีความเป็นแบบเนี่ย label เขาก็เป็นสีเงินเงินแบบนี้ ซึ่งมันให้อารมณ์ของน้ำหอมเลยนะคะ เป็นความ clean นะคะ มีความ clean มีความ metallic มีความ sparkling แบบสุดๆเลยนะคะ อืม รู้สึกสะอาด รู้สึกเท่ cool ขึ้นมาโดยทันทีนะคะ ตัวนี้ก็จะมีโน้ตตอนแรกนะคะ ด้วยความเป็น citrus เนาะแล้วก็แบบดีมากๆ มีความ bitter นิดๆนะคะ แล้วก็พอผ่านเวลาไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นโทนคล้ายๆออ floral นะคะ ที่มีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ ก็พวกแบบ Irish Rose แล้วก็มาด้วยความเปรี้ยวนิดๆของ rhubarb นะคะ คือแบบมันดีมากๆ แล้วก็โทนที่รองๆกันอยู่นะคะ ในโทนที่แบบว่าพอผ่านกาลเวลาไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นโทนอบอุ่นค่ะ ติดผิวนะคะ เป็นเหมือน เอ่อ woody tone นะคะ แล้วก็มีกลิ่นคล้ายๆ musk ด้วยนะคะ คือมันน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ตัวนี้คือมันเป็นน้ำหอมที่เปิดมาด้วยความ sparkle จริง ๆ แบบสดชื่น มีความรวยอะ่ะ คือแบบรวยแพง สดชื่น วิบวับวุบวิบเป็นอย่างนั้น เออ แล้วความที่มันมีแชมเปญอยู่ในโน้ตด้วยนะคะ มันก็จะมีความแบบ crisp นะคะ มีความเป็นซ่าซ่าแต่มันไม่ใช่ซ่าในทาง spice นะ มันจะเป็นซ่าแบบ crisp แบบ แบบเนี้ยมันมีความแบบสดชื่นทำให้แบบตาลุกอะ่ะเออมันเป็น feel นั้นคือหอมมากแล้วก็เป็นหอมในโทนที่มีความทันสมัยนะคะ และฉันพูดตรงๆว่าตั้งแต่ฉันดมน้ำหอม Mith มาหลายกลิ่นเนี่ย ฉันยังไม่เจอกลิ่นแบบโทนโทนนี้เลยนะคะ ซึ่งเติมเต็มแบบว่าลายน้ำหอมด้วยอันนี้คือเวอร์มากเราได้ perfumer ด้วยมันเกินไปไหมแบรนด์ Mith มันจะก้าวไปอีกขั้นนึงแล้วนะคะ คือแบบเออเลิศมาก ซื้อไปเถอะเอาดีๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่แบรนด์ไทยอ่ะจะได้ perfumer ระดับโลกมาแบบทำให้ขนาดนี้ คือเรารู้สึกว่าตั้งแต่เรารีวิวแบรนด์ไทยมาเนาะเรายังไม่เห็นการแบบร่วมงานกับ perfumer ที่เป็นแบบ well known ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ ซึ่ง good job มาก ๆ นะคะ ว้าว อย่างเงี้ยคือตามันต้องอย่างเงี้ยพอดม เว้ย อย่างนี้เลย อ่ะ เมื่อกี้เราก็แอบบอกนิดนึงว่าเราได้แบบดมกลิ่นอื่น ๆ แล้วของเขาใช่ไหมคะ แต่สำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์กับแบรนด์ Mith นะคะ ซึ่งอ่ะไม่เป็นไรจ้า มีกลิ่นอื่น ๆ ที่เราจะมาแนะนำกันนะคะ เผื่อคุณผู้ชมเนี่ยไปแวะที่เคาน์เตอร์ Mith เนาะเพื่อจะไปตำ Silversparkle สักหนึ่งอย่างเงี้ย ก็ดูตัวอื่น ๆ ได้ อ๋อ และนี่บอกนิดนึงนะคะว่า Silversparkle เนี่ยกลิ่นมันมีความเป็นยูนิเซ็กซ์นะคะ คือใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย ซึ่งผู้ชายเนี่ยเวลาใช้แล้วก็จะรู้สึกเป็นคนคล่องตัว เป็นคน cool ๆนะคะ เป็นคนแบบรวย cool ๆอ่ะเป็น feel นั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจเนาะ to feel แบบ independent woman อะคือแบบโสดไม่แคร์หรอก ไม่แคร์อะไรนะคะสี่ล้านนะคะ รับเงินสดไหมล่ะคะ เบอร์อย่างเงี้ยใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ ก็เหมาะมาก และยิ่งช่วงปลายปลายปีแบบนี้เป็นของขวัญได้เลย หรือว่าอ่ะซื้อให้ตัวเองก็ได้ซื้อให้ใครก็ได้ไม่พลาดแน่นอนนะคะ อันนี้คือดีมากๆเลยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเจอกับน้ำหอมตัวอื่นๆกันบ้างนะคะ เริ่มที่ตัวนี้เลยค่ะ Mith Contemporaryoud นะคะอุ้ยหลายคนพอได้เห็นโน้ตที่เป็นอูดนะคะ ก็จะตกใจ อุ้ยอูดตัวอูดหรือเปล่า ข้ามทะเลทรายหรือเปล่า ไม่ใช่ มันคือไม้ agarwood นะคะ เป็นแบบไม้กฤษณานะคะอ่ะมาดูโน้ตกันนะคะ top note ตัวนี้นะคะมีเบอร์กามอตนะคะ middle note เนี่ยมี rose jasmine แล้วก็ red berry นะคะ แล้วก็ตัว base note เนี่ยเขาก็จะมี musk agarwood นะคะอ่ะอย่างที่เราบอกไปคืออูดเนาะแล้วก็ amber แล้วก็วานิลานะคะ ซึ่งตัวนี้เราพูดเลยว่ามันเป็นกลิ่นที่ขายดีมากๆของเขานะคะ เราเนี่ยมีตัวนี้ตั้งแต่ที่เป็นแพ็กเกจเก่าด้วย แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นความแบบการเริ่มต้นในการใช้น้ำหอมอูดเนี่ยที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอ่ะหนึ่งคือมันเป็น contemporary เนาะมันค่อนข้างจะตีความมาแบบทันสมัยนะคะ เป็นกลิ่นที่ Contemporaryoud เนี่ยมันมันเลิศมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นไม้กฤษณาที่มากับกลิ่น floral fruity ค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าใครที่ยังไม่เคยใช้อูดเนาะอาจจะกลัวนะคะ เพราะว่าอ่ะเราพูดตรงๆว่าอย่างน้ำหอมที่เป็น niche brand หรือน้ำหอมตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ยเขามักจะนิยมนะคะในการใส่แบบโน้ตของอูดนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือมันคือความพรีเมียมเนาะมันเป็น ingredient ที่แพงแล้วกันนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันมีอูดอยู่ด้วย แต่มันมากับความเป็น floral fruity ค่ะ มันทำให้เราเนี่ยใช้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เข้ากับอากาศบ้านเรานะ มันเป็นกลิ่นที่project ได้ดีมากๆเลยนะคะ คือแบบเดินมาอย่างเงี้ยใครก็ต้องได้กลิ่นอะแล้วเวลาคนได้กลิ่นคือกลิ่นอะไรอะหอมมากเลย โอ้หอมมากเลยครับกลิ่นอะไรครับ แบบเนี้ยคือแบบมันเป็นอย่างนั้นนะเออ มันหอมมาก มันมีความเปรี้ยวหวานที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากลองกลิ่นแบบไม้กฤษณาหรือกลิ่นอูดนะคะ แล้วก็อยากได้ความดูแบบทันสมัยดูแบบไม่ยากใช้ได้ง่าย ๆนะคะ มีแบบ floral fruity มาให้มันมีความน่าสนใจนะคะ Contemporaryoud ค่ะ ใส่ตะกร้าไปหนึ่งแบบนี้ ต่อมานะคะ เอาใจคนที่ชอบอะไรที่เป็น fruity แล้วก็เป็น gourmand นะคะ เป็นแบบว่าความหวานๆบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นก็คือ Mith Strawberryandcream แค่ชื่อก็น่ากินแล้วมา Strawberryandcream ว้าวขนลุกอยู่นะ อยากทำอยู่นะ อยากซื้ออยู่นะ มาดูโน้ตกันนะคะ ตัวนี้ top note มีอัลมอนด์นะคะ แล้วก็มี wild berry ค่ะ middle note ตัวนี้นะคะ มี iris freesia strawberry rose jasmine นะคะ คือเป็นโทนที่แบบมีความเป็น floral fruity นะคะ แล้วก็ base นะคะ มีวานิลา tonka bean marshmallow นะคะ ambrette แล้วก็ ambergris นะคะ ซึ่งโอเค เราได้ยินชื่อเนาะว่าเขาเป็น strawberry and cream แต่เขาไม่ได้มีแค่สตรอเบอรี่นะคะ เขามีพวกเบอร์รี่ด้วยนะคะฉันชอบแพ็กเกจใหม่มาก ๆ เลยอะคุณผู้ชม ว้าว หัวสเปรย์ก็ดีหืมเนี่ย มันก็ตามชื่อเลยอะมันเป็นเอ่อเบอร์รี่ค่ะ เป็นเบอร์รี่แล้วก็กระเด็นไปทางสตรอเบอรี่นะคะ ใครชอบโทน fruity floral เธอซื้อไปเลย Strawberryandcream เธอไม่ผิดหวังแน่นอน เอาจริงๆเป็นกลิ่นตระกูลเบอร์รี่ที่มีความละมุนค่ะ มันมีความแบบผู้หญิงที่แบบน่ากินอะเป็นเอ่อ floral fruity นะคะ แล้วก็ไปจบด้วยความเป็น gourmand นะคะ เป็นความเป็นวานิลา โน้ตที่มันน่าสนใจของเขาคือการนำเอาเบอร์รี่มาบวกกับตระกูล gourmand ค่ะ พวกอัลมอนด์แบบวานิลา tonka อะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นความหวานตัดเปรี้ยวนะคะ แบบดีมากๆ พอแล้วเดี๋ยวฉันจะน่ากินไปกว่านี้นะ อ่ะ โอเค ใครที่ชอบ floral fruity นะคะ แล้วก็ไปจบด้วยโทนที่เป็นแบบของกินแบบหวานๆ แต่ว่าไม่ได้หวานเลี่ยนนะ เออ คือมันแบบ เออซื้อไปเถอะนะคะ Strawberryandcream ค่ะ ต่อมานะคะในอีกตัวหนึ่งเนี่ย ใครที่ชอบโทนละมุนละมุน soft soft เบาๆ มาเอาตัวนี้ค่ะ Mith Waterlilypond นะคะ บอกเลยตัวนี้ฉีดปุ๊บภาพมาทันทีนะคะ Top Note นะคะ มี lemon orange aquatic แล้วก็ยูคาลิปตัสนะคะ มีความเป็น มีความเป็นโทนสดชื่นน้ำน้ำนิดๆนะคะ แล้วก็มีแบบความเป็น citrus อ่อนๆนะคะ แล้วก็ middle note นะคะ มี jasmine lotus freesia ivy almond pelargonium anise rose peach apple อู้ middle note เยอะมากๆนะคะ แต่พูดตรงว่า middle note ทุกตัวเนี่ยเป็นโทนที่ค่อนข้างจะ stable นะคะ ไม่มีโทนโดดๆ ดุ้งๆ ให้เรารู้สึกอู้ขนาดนั้น เพราะมันเป็นกลิ่นโซนละมุนเธอนะคะ base note เนี่ยมีวานิลา musk แล้วก็ ambergris นะคะ คืออ่ะอย่างอีกตัวหนึ่งตัวที่แล้วเนี่ย Strawberryandcream เนี่ยก็มี ambergris ใช่ไหม ambergris เนี่ยพูดตรงๆว่าเป็นอีก ingredient หนึ่งที่แพงนะคะ แล้วน้ำหอมแพงชอบใส่กันนะคะ ซึ่งมีมา Waterlilypond เป็นแบบเขาเรียกว่าบ่อบัว มันมันจริงป่ะ โอ้โห คือแบบ คือดมปุ๊บนะ ภาพมาเลย เธอเคยเห็นภาพเขียนโมเน่ไหมภาพเขียนโมเน่ที่เป็นสระบัวแล้วดูแบบเป็นแบบสีแบบฝีแปรงสวยๆอ่ะ มันเป็นภาพแบบนั้นเลยอ่ะ เนี่ยบ่อบัวโมเน่งงไหมเออ หอมมากค่ะ เป็นกลิ่นที่สวยงามแล้วกัน คือดมแล้วเนี่ยมีความละมุนนะคะ ไม่มีโน้ตอะไรโดดๆเด้งๆนะคะ มันละมุนละมุนไปแบบว่ามันเหมือนเป็นสายลม เออ ลองนึกภาพเป็นสายลมที่พัดเรายืนอยู่ริมบ่อบัว แล้วมีลมพัดมา แล้วในลมนั้นอะมีกลีบดอกไม้วิวอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นเลยอะโทน citrus ในเนี้ยมันไม่ใช่โทน citrus ที่เป็นโทนเปรี้ยวเลยนะคะ เป็นโทนแบบคล้ายๆ citrus หวานๆค่ะ แล้วก็มากับโทน floral นะคะ ที่เป็นแบบกลีบๆลอยมาตามลมอะแบบนั้นนะคะ feel คนใจดี คนใจเย็น สุขุมรอบคอบ พูดช้า โอนเงินไว feel นี้ เป็นคนยังไง ดูรวย เป็นกลิ่นแบบละมุนแต่รวย ใส่เสื้อขาว แล้วก็ปลิวๆ เป็นผ้าแบบลินิน ที่ยับก็ยับค่ะรวย เป็น feel นี้ แล้วก็ใส่หมวกแบบสีขาว แล้วก็แบบไปยืนให้ลมโกกๆตีๆ เป็น feel เนี้ย เป็นผู้ดีมากเลยค่ะ Waterlilypond ค่ะ กลิ่นสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เพราะมันก็หอมทุกตัวเลยอะเธอ คลิปเนี้ยมันคือ ห้า น้ำหอมสุดปัง ห้า ตัวก็ ห้า ตัวค่ะนะคะ คัดมาเน้นๆเลยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยบอกเลยว่าคนที่เอ่อไม่ค่อยใช้น้ำหอมหรือว่าใช้น้ำหอมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารู้สึกโอ๊ยดมแล้วแบบมึนหัวอะไรอย่างเงี้ย ฉันแนะนำตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ Mith Cozymusk ค่ะ เออ ตัวนี้นะคะเป็น Cozy คือมีความแบบง่ายๆ สบายๆ ดูแบบเหมือนไม่จริงจัง ดูเอมอยู่บ้าน แต่ก็เป็นคนที่เหมือนเกิดมาแล้วเป็นอย่างนั้นเลยอะเอ้ยงงมากนะคะอ่ะมาดูแบบว่าโน้ตกันบ้างตัวนี้โน้ตน่าสนใจมากนะคะ เพราะว่า top note นะคะ ไม่มี เอออุ้ยงงมา top note ไม่มีนะเธอ คือเหมือนอารมณ์แบบไม่มีโน้ตที่ลอยมาก่อนหนึ่งรอแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเขาก็จะมีกลิ่นที่ละมุนละมุนออกมานะคะ Middle note นะคะมี Rose Lily of the Valley นะคะ Base note เนี่ยมี Sandalwood กับ Musk นะคะ ซึ่งมันมินิมอลมากๆนะคะ อันเนี้ยไม่มี top note ใครที่มึนหัวหรือว่าแพ้กลิ่นที่มีความเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรเงี้ย จริงๆ ทุกกลิ่นในแบรนด์เขาอะก็ไม่ค่อยเป็นแอลกอฮอล์นะ ก็งงมากว่าเขาทำยังไงนะคะ แบบอยากรู้มากอยากไปดูโรงงานมากเลยนะคะ เบอร์นั้นเลยว่ะ จริงๆนะเว้ยแบบทำดีมากๆ แล้วเป็นแบรนด์ไทยอ่ะ you know คือแบบ I love นะคะ อ่ะ โอเค กลิ่นนี้นะคะ มันมีความไม่มี top note เนาะคนที่ไม่ค่อยใช้น้ำหอมหรือว่ารู้สึกมึนหัวแบบง่ายมาก ไม่ว่ากลิ่นอะไรหนูไม่ไหวเลยพี่แต่หนูอยากตัวหอมอะแต่หนูไม่อยากจะมึนนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ฉีดไปเหอะอันนี้คือแบบฉีดไปเลยอะเนี่ยตอนแรกเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ค่อยมีกลิ่นหรือเปล่านะคะแป๊บนึงค่ะ ฉีดแล้วก็ดมทุกตัวแล้วนะ จดไว้แล้วนะคะ ตอนนี้พูดตรงๆเลยนะว่าเพิ่งฉีดใช่ปะมันยังไม่ได้กลิ่นเยอะมากนะคะ แต่ว่าพอมัน dry down ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันคือกลิ่นผิวคนเหมือนกลิ่นตัวคนที่สะอาดตั้งแต่เกิดจนถึงทุกวันนี้ ไม่รู้จักว่าเหงื่อคืออะไร ไม่รู้จักว่าความสกปรกคืออะไร ความสกปรกคืออะไรคะมันไม่รู้เลยเป็น feel นี้เลย คือเหมือนแบบเกิดมาด้วยความสะอาด เปิดมาด้วยความแบบอย่างนั้นเลยอะนะคะ มีความเป็นกลิ่นแป้งเบาๆค่ะ ไม่ถึงกับแป้งมากนะคะ มาในเลเวลที่เบาๆ เป็นกลิ่นคล้ายๆลิปสติกนิดๆด้วยแต่ไม่ถึงขั้นลิปสติกขนาดนั้นนะ มันมีความเป็นแบบอ่อนๆ เป็นอุ่นไอของความสะอาดค่ะ คือมันดีมาก เป็นกลิ่นที่ฉีดยังไงก็ safe อ่ะ เออ คือฉีดยังไงก็ safe นะคะ แต่คนก็จะได้กลิ่นเราว่าเป็นเราเป็นคนตัวหอมตั้งแต่เกิด มันน่าสนใจมากๆนะคะ แล้วก็เราเนี่ยเคยเอากลิ่นเนี้ยไปให้เพื่อนเราที่ค่อนข้างแพ้น้ำหอมดมนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าดีมาก คือเหมือนเป็นอารมณ์กลิ่นที่เราชอบเรียกว่ากลิ่นผีหลอกอะเป็นอารมณ์แบบเจอไม่เจอแต่ว่าเหมือนหอม เป็น feel เนี้ย คือเป็นเหมือนกลิ่นตัวคนหอมตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ซึ่ง Cozymusk ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะ ใครที่อยากได้น้ำหอมที่แบบว่าไม่ได้แบบ overdo อะเหมือนอารมณ์แบบแล้ว เธอไม่ได้กลิ่นฉันเองนะ ฉันไม่ได้ฉีดแต่ว่ากำแน่นเลยนะ แบบกำแน่นเลยนะ Cozymusk นี่คือกำแน่นเลยนะ แต่ว่าไม่ได้ฉีดน้ำหอมเลยเป็น feel เนี้ยนึกออกไหม Cozymusk ค่ะอ่ะพอหอมปากหอมคอนะคะ กับแบรนด์ Mith นะคะ ทั้ง ห้า กลิ่นสุดปังของเขานะคะ ซึ่งฉันบอกเลยว่าแบรนด์ Mith เนี่ยมีน้ำหอมที่หอมๆอีกหลายสิบกลิ่นเลยค่ะ แบบมีแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งน้อยหนึ่งก็ได้ดมมาหลายกลิ่นแล้วนะ แต่ว่าเราก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรคัดนะคะ ที่แบบว่าเออมีประเด็นแต่ละตัวมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้แล้วกันนะคะเผื่อเป็นแบบว่าการประกอบการตัดสินใจของคุณผู้ชมเนาะอ่ะอย่างเธอจะไปเคาน์เตอร์ Mith อย่างเงี้ยเธอก็ต้องโดนและ Silversparkle สักหนึ่งไหมล่ะ ความแบบ perfumer มาดีไซน์ให้อ่ะมันแบบเกินไปไหมระดับโลกขนาดนี้ลองซื้อไปดูค่ะ คือมันยังหอมอยู่เลยอ่ะมันเป็นกลิ่นแบบดีมากๆเป็นแบบกลิ่นแบบปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบเนี้ยเลิศมากนะคะอ่ะฉันบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเธอไปเยี่ยมเคาน์เตอร์ Mith นะคะ เธอไม่มีทางโดนหนึ่งขวดแน่นอน ฉันบอกเลยที่ฉันเอามาให้ดูเนี่ยสี่ห้าขวดเนี่ยเผลอๆเธอซื้อเยอะกว่าฉันด้วยนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ตรงที่ฉันไปสืบมาแล้ว คนที่ไปเคาน์เตอร์ Mith ไม่มีใครเคยซื้อหนึ่งกลิ่นนะคะหรืออาจจะมีแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่อะสองกลิ่นขึ้นไป โดนกันไม่ว่าเยอะมากๆแล้วนะคะ คือซื้อกันโอ๊ยอันนี้ก็หอม อันนั้นก็หอม อันนี้ก็หอมแล้วน้องๆที่ให้บริการที่ฉันประทับใจมากเลยนะคะ อย่างฉันก็จะไปแบบสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเมาเรื่องสาขากันนะคะ มาดูราคากันก่อนนะคะ ว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะน้ำหอม Mith นะคะ มาในขนาด หกสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา หนึ่ง พันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท พูดตรงๆว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะคะ กับน้ำหอมที่ได้ perfumer ระดับโลกมาดีไซน์กลิ่นขนาดนี้นะคะ คุ้มมากซื้อไปเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นอื่นๆเนี่ยก็หอมไม่ไหวนะคะ คือแบบว่าจะฉีดทั่วตัวเลย แล้วสามารถไปซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ ถ้าเป็นเคาน์เตอร์เนี่ยที่คุณผู้ชมสามารถ walk in เข้าไปดมกลิ่นนี้กลิ่นนี้ไป test กลิ่นกันได้เนี่ยก็จะมีนะคะที่ Central World นะคะ Central World เนี่ยจะมีสองช็อปนะคะช็อปแรกเนี่ยจะอยู่ชั้น สาม โซน E นะคะ ใกล้ๆกับ Garrett Popcorn นะคะ แล้วก็มีช็อปที่ สอง นะคะใน Central World เหมือนกันนะคะ เป็นชั้น สอง นะคะโซน B นะคะ ใกล้ๆกับร้าน Pomelo นะคะ ก็คืออ่ะเดินไปดูแล้วกันนะคะ คือมันจะอยู่ตรงแบบอ่าวตรงกลางอะนึกออกปะที่แบบว่าเป็นแบบเวลามองไปวิวอย่างเงี้ย คือมันจะอยู่ตรงขอบๆอะเธอไปเดินดูเอาหรือเธอดมเอาก็ได้ตามกลิ่นมา ได้กลิ่นจริงๆนะ เวลาเราเดินไปแถวนั้นคือกลิ่นอะไรอะส่วนใหญ่เขาจะใช้เอ่อกลิ่นที่แบบเรียกแขกอะเป็น Rudy Sparkle <laughs> ฉันจำได้มันเป็นกลิ่นเหมือนองุ่นอะหอมมากอันนั้นก็หอมนะคะอ่ะโอเคเซ็นทรัลเวิลด์เนอะชั้น สาม ก็มีชั้น สอง ก็มีนะคะ แล้วก็สาขาที่ฉันไปบ่อยนะคะ นั่นคือที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยฉันก็ไปบ่อยนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ชั้น G นะคะ ใกล้ๆกับบูธนะคะ หรือว่าเป็นร้านขายการ์ตูนอะเออเธอถ้าเธอเจอร้านขายการ์ตูน เธอก็จะเจอเคาน์เตอร์ Mith นะคะ ซึ่งแบบว่าหอมมากแล้วฉันก็ไปดมเล่นดมอะไรซื้อนู่นนี่นั่นคือฉันพูดตรงว่าทุกกลิ่นที่อยู่ตรงนี้ฉันมีแพ็กเกจเก่าเขาหมดทุกกลิ่นเลย <laughs> ยกเว้นอันนี้พอนี้ออกใหม่ไง ที่เชียงใหม่นะคะ ก็มีในนิมมานเหมินซอยหนึ่งนะคะ ก็อ่ะลองดูใครเป็นเชียงใหม่ก็น่าอิจฉาเนอะเออได้ดมนะคะ แต่ใครที่ไม่สะดวกเดินทางเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเขาสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะคะ ใน Facebook นะคะ Mith the Original Taste นะคะ หรือว่าใน Shopee นะคะ Mith Bangkok นะคะ หรือว่าใน ไลน์ แอดนะคะ at Mith นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะช้อปปิ้งออนไลน์ก็ช้อปปิ้งได้ จะเข้าไปที่เคาน์เตอร์ก็สามารถทำได้ หรือก็จะมีเว็บไซต์เนอะเนี่ยเขียนอยู่ข้างกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท มิทแบงคอก ดอท คอม นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกลิ่นนะคะ ดูโน้ตต่างๆได้นะคะ ว่าเขามีกลิ่นอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเขาก็จะแบบเขียนไว้หมดเลยนะว่าเออมันเป็น top note middle note base note อะไรข้อมูลที่ฉันเอามาฉันก็เอามาจากในเว็บไซต์ด้วยนะคะ เพื่อความชัวร์เนาะก็เลยว่าอ่ะเธอเข้าไปดูมาก่อนก็ได้นะคะ สะดวกจะไปจัดทางไหนทางนั้นเลยนะคะ ยังหอมแบบสุดๆ มากๆ หอมไม่ไหวนะคะ Silversparkle นี่ฉันชอบนะ มันเป็นกลิ่นใหม่ฉันเห่อนิดนึง ซึ่งเราแอบบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะคะ เพราะว่าในช่วงธันวาคมหรือช่วงคริสต์มาสหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะมีกลิ่นใหม่นะคะ ออกมาอีกหนึ่งกลิ่นนะคะ อันนี้ยังแบบว่าบอกไม่ได้นะคะ เพราะว่ารอติดตามพร้อมกันเลยนะคะ อีกกลิ่นหนึ่งเนี่ยก็เป็นกลิ่นที่ได้ perfumer ระดับโลกมาดีไซน์ให้อีกเช่นกันค่ะ เธอมันเกินไปไหม อันนี้ก็ perfumer ระดับโลก กลิ่นที่กำลังจะออกใหม่ก็เป็น perfumer ระดับโลกเหมือนกันนะคะ มาดีไซน์ให้อีกนะคะอ่ะรอดูนะคะในช่วงธันวาเนาะช่วงคริสต์มาสอะไรอย่างนี้นะคะ ว่าเขาจะเป็นกลิ่นอะไรนะนู่นนี่นั่นแต่ระหว่างรอก็คือไปจัด Silversparkle แล้วก็กลิ่นอื่นๆที่ฉันแนะนำไปได้เลยคือทุกกลิ่นเนี่ยหอมหมดเลย แล้วมีแบบ issue ที่แบบน่าสนใจทุกตัวเลยค่ะ เวอร์มากนะคะ หรือว่าใครเนี่ยอยากจะติดตามข่าวสารเนอะก็ไปดูที่ ไอ จี ก็ได้เนอะ ไอ จี เขาก็คือ Mith Bangkok นะคะ ก็อ่ะสามารถเข้าไปดูได้เออว่าเมื่อไหร่เขาจะวางจำหน่ายหน้านู่นนี่นั่นไปติดตามข่าวสารได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็แบบยินดีกับแบรนด์ Mith มาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันเป็นอีกขั้นหนึ่งของแบรนด์น้ำหอมไทยเลยนะ ที่แบบนาตาลีลอสันเลยนะเว้ยแก อ่ะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ห้า กลิ่นสุดปังนะคะของน้ำหอม Mith นะคะ ใครที่รอคลิปนี้อยู่นะคะ หวังว่าจะ happy กัน ถ้าเกิดว่าอยากดูกลิ่นไหนของ Mith อีก หรือว่าถ้าเธอมีแบบกลิ่นที่เธอชอบอะเธอมาป้ายยาก็ได้นะ ที่อยู่นอกเหนือจาก ห้า กลิ่นนี้ที่ฉันแบบรีวิวไปนะคะ เธอมาพิมพ์ไว้หน่อยเผื่อฉันไม่เคยดม ฉันจะไปดมบ้าง ลอกคุณผู้ชม <laughs> นึกออกไหม เราป้ายยากันไปกันมาได้อยู่แล้วนะคะอ่ะโอเคค่ะ อยากดูรีวิวไหน อยากดูรีวิวน้ำหอมสกินแคร์เมคอัพอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันได้ตลอดเลยเนาะถ้าชอบก็อย่าลืม กด Like กด Share กด subscribe ช่องน้อยหนึ่งเมคอัพด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนอะว่าลงคลิปอะไรไลฟ์อะไรอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ น้อยหนึ่งก็จะมีคอนเทนต์มาให้ดูแบบว่าเยอะแยะดูให้ทันแล้วกัน พอดูแล้วก็ไปตำสักหนึ่งอย่างเงี้ยแพ็กเกจอะแพ็กเกจอะมันแบบดูดิ น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินฝาสีทอง สีทอง สีทอง เป็นแบบนั้นนะคะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะแล้วก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันหอมมากนะจริงๆวันนี้คือแบบ Silversparkle Contemporaryoud อู้ Strawberryandcream อ่า Waterlilypond อู้ Cozymusk มาเกินไปไหมมีกลิ่นอื่นอีกป้ายมาเลยค่ะ เต็มที่เตรียมลอกค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
난 미쳤어, 정말 미쳤어.